เรียนท่านคณะกรรมการทุกท่าน กระผมนาย ANON KAMSA ตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการ สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี คณะครุศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ศึกษา จากมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม อายุรับราชการ สิบ ปี ครูผู้สอนในรายวิชาเทคโนโลยี วิทยาการคำนวณ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี โรงเรียนหนองกรุงศรีวิทยาคาร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากาฬสินธุ์ ขอนำเสนอสภาพปัญหาที่มาหรือแรงบันดาลใจในการจัดการเรียนรู้ตามแบบที่ปรากฏอยู่ในคลิปการสอนและแผนการจัดการเรียนรู้ สืบเนื่องจากในสาระที่ สี่ เทคโนโลยี มาตรฐานการเรียนรู้ ว สี่จุดสอง เข้าใจและใช้แนวคิดเชิงคำนวณ ในการแก้ปัญหาที่พบในชีวิตจริง อย่างเป็นขั้นตอนและเป็นระบบ ใช้เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารในการเรียนรู้ การทำงานและการแก้ปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพ รู้เท่าทันและมีจริยธรรม ตัวชี้วัด ม จุดสามทับหนึ่ง พัฒนาแอปพลิเคชันที่มีการบูรณาการกับวิชาอื่นอย่างสร้างสรรค์ รายวิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณเมื่อปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในภาคเรียนที่หนึ่ง นักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม พบว่า ในหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่ง การพัฒนาแอปพลิเคชัน กิจกรรมเรื่องการใช้คิดไบต์พัฒนาระบบ ไอ โอ ที นักเรียนมองว่าเป็นเรื่องที่ยากไม่สามารถเชื่อมโยงเรื่องที่เรียนในชีวิตประจำวันได้ จึงรู้สึกเบื่อหน่ายไม่ค่อยสนใจไม่อยากจะเรียน ประกอบกับอยู่ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของการติดเชื้อของโควิด สิบเก้า ทำให้นักเรียนเข้าถึงการเรียนการสอนได้ยากขึ้น จากการทำ พี แอล ซี กับคุณครูในกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม พบว่านักเรียนยังขาดกระบวนการคิดเชิงตรรกะ การคิดเชิงคำนวณ การคิดเชิงระบบ การคิดเชิงสร้างสรรค์ กระผมจึงสนใจที่จะศึกษาและแก้ปัญหาคุณภาพของผู้เรียน โดยการใช้นวัตกรรมสื่อการเรียนการสอนผ่านโปรแกรมสร้างชุดคำสั่ง KidBright ไอ ดี อี บอร์ด KidBright และแอปพลิเคชัน KidBright ไอ โอ ที ในการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญแบบ Active Learning ตามรูปแบบ เอส ดี คา โดยใช้ปัญหาเป็นฐาน Problem Based Learning มีทั้งหมด หก ขั้นตอนดังนี้ ขั้นที่หนึ่ง E Explore ขั้นสำรวจ ในขั้นนี้เป็นการสร้างความสนใจในเนื้อหาที่จะสอนเพื่อกระตุ้นผู้เรียนให้เกิดประกายความคิดในสิ่งที่อยากจะเรียนด้วยวิธีการต่างๆที่เหมาะสม จากแผนการจัดการเรียนรู้จะเห็นได้ว่าในขั้นนี้กระผมให้นักเรียนร่วมกันสนทนาเกี่ยวกับความสามารถของบอร์ดคิดไบต์ที่นักเรียนรู้จักผ่านรูปภาพที่ครูเตรียมมาให้เพื่อให้นักเรียนเชื่อมโยงความรู้เดิมความรู้ใหม่โดยใช้คำถามกระตุ้นความคิดว่าบอร์ดคิดไบต์สามารถนำไปประยุกต์ใช้งานและพัฒนาระบบด้านใดได้บ้างในชีวิตประจำวันของนักเรียนเป็นต้น ขั้นที่สอง D Define ขั้นระบุปัญหา ในขั้นนี้ให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมแสดงออกการอภิปราย แสดงความคิดเห็นแลกเปลี่ยนความคิดเห็น สนทนากับสิ่งที่ต้องการเรียนรู้โดยเน้นเป้าหมายจุดประสงค์การเรียนรู้ การปรึกษาหารือว่าเป็นอย่างไร ความเหมาะสมของกลุ่มย่อยกลุ่มต่างๆ ซึ่งในขั้นนี้จะเห็นได้ว่ากระผมได้ยกตัวอย่างรูปแบบของการพัฒนาระบบ ไอ โอ ที และรูปแบบการเขียนโปรแกรมพร้อมให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมแสดงออกด้วยการอภิปราย แสดงความคิดเห็นแลกเปลี่ยนความคิดเห็น เป็นการระบุปัญหาที่ต้องการศึกษาถึงเนื้อหาและเป้าหมายที่นักเรียนสนใจ ขั้นที่สาม I Investigate ขั้นค้นหาข้อมูล ในขั้นนี้เป็นการสืบค้นข้อมูลในรูปแบบต่างๆ เช่น จากอินเทอร์เน็ต จากหนังสือ และในโลกแห่งความเป็นจริง นั่นก็คือสอบถามจากเพื่อน จากคุณครู เป็นต้น ซึ่งในขั้นนี้จะเห็นได้ว่ากระผมให้นักเรียนทำการสืบค้นข้อมูลตามหัวข้อที่กลุ่มของนักเรียนสนใจ จากใบความรู้อินเทอร์เน็ต หนังสือ และเพื่อนๆในห้องเรียน ในขั้นนี้เป็นการเรียนรู้ที่ให้ผู้เรียนได้มีโอกาส หาความรู้จากการลงมือทำด้วยตนเอง ผ่านวิธีการที่หลากหลายจากแหล่งเรียนรู้ต่างๆ โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ขั้นที่สี่ C Create ขั้นสร้างสรรค์ผลงาน ในขั้นนี้จะเป็นการลงมือปฏิบัติ เช่น การประดิษฐ์สิ่งประดิษฐ์ เพื่อนำมาแก้ปัญหา การแสวงหาความรู้วิธีการ การเสนอไอเดีย และความคิดในการแก้ปัญหา ซึ่งในขั้นนี้จะเห็นได้ว่ากระผมให้นักเรียนแต่ละกลุ่มร่วมกันทำใบกิจกรรมเรื่อง การใช้คิดไบต์พัฒนาระบบ ไอ โอ ที ออกแบบและเขียนโปรแกรม ผ่านโปรแกรมสร้างชุดคำสั่ง KidBright ไอ ดี อี ผ่านบอร์ด KidBright จากนั้นบันทึกผลลงในกระดาษฟุก ระหว่างทำกิจกรรมครูคอยให้คำปรึกษาและคำแนะนำ ขั้นที่ ห้า R Reflection ขั้นสะท้อนความคิด ในขั้นนี้เป็นการนำสิ่งที่ไปทดลอง แก้ปัญหา วัดผลสำเร็จการสร้างสรรค์ผลงาน สะท้อนปัญหาและอุปสรรคที่พบในการทำงาน ซึ่งในขั้นนี้จะเห็นได้ว่ากระผมให้ผู้เรียนในแต่ละกลุ่ม นำผลงานจากการลงมือทำด้วยตนเอง ผ่านวิธีการเรียนรู้ที่หลากหลายจากแหล่งเรียนรู้ต่างๆ เพื่อมาทดสอบการใช้งานระบบที่นักเรียนได้คิดออกแบบ ในการพัฒนาผลงานผ่านบอร์ดคิดไบต์เพื่อสะท้อนปัญหาและอุปสรรคที่พบในการทำงาน โดยมีครูเป็นผู้ชี้แนะ ขั้นที่ หก A Action ขั้นนำเสนอแบ่งปันความรู้ ในขั้นนี้จะเห็นได้ว่าเป็นการนำความรู้ที่ได้มานำเสนอเผยแพร่ความรู้ผลงานชิ้นงาน ซึ่งในขั้นนี้จะเห็นได้ว่ากระผมได้สุ่มนักเรียนแต่ละกลุ่มออกมานำเสนอ การออกแบบ การเขียนโปรแกรม สร้างชุดคำสั่งบอร์ด KidBright ไอ ดี อี และนำบอร์ด KidBright มาทำการบิวโปรแกรมเพื่อพัฒนาระบบ ไอ โอ ที ที่นักเรียนต้องการ หรือในประเด็นปัญหาตามหัวข้อที่นักเรียนสนใจของกลุ่มตนเอง และออกมานำเสนอหน้าชั้นเรียน เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันระหว่างกลุ่มต่อกลุ่ม หน้าชั้นเรียนโดยมีครูเป็นผู้ชี้แนะให้คำปรึกษาเพิ่มเติม อธิบายเพิ่มเติมในส่วนที่นักเรียนบกพร่อง ขอขอบคุณท่านคณะกรรมการที่รับชมรับฟังในวันนี้ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ